จากคำใบ้นางเอกแอ๊บแบ๊วเลิกสามีเด็กๆขนของในบ้านออกเกลี้ยงทำให้คู่ของสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณหรือเจนี่อันพาดณป้อมเพชรกับสามีหนุ่มมิกกี้นนท์อันพาดเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกโยงในข่าวนี้ล่าสุดมีโอกาสเจอเจนี่ในงาน Victoria's Secret The T-Shirt Bra Collection ณ Mega bangna เลยคว้าตัวเธอมาเปิดใจครั้งแรกกับพี่ๆนักข่าว พร้อมสยบข่าวลือยืนยันว่าขาเตียงของคู่เธอยังแข็งแรงดี ถามถึงเรื่องดราม่าปัญหาครอบครัวอยู่วงการนี้มา สามสิบ ปีเป็นปกติเชื่อว่าทุกคนจะเห็นทุกช่วงชีวิตของเรามันก็มีข่าวพวกนี้เป็นปกติ เราก็หาทางต่อไปมันเหมือนกับเราทุกคนเป็นพี่น้องกันแล้ว และการที่เราจะต้องมาตอบใคร เรารู้ว่าคือมีความเป็นห่วงและอยากให้เราอัปเดตสถานะเชื่อว่าคนก็อยากรู้ แต่เราไม่เคยตะขิดตะขวงใจอะไรหรือจะต้องมาฝืนตอบพี่ๆทุกคนเราก็ตอบด้วยความเต็มใจ อย่างสาเหตุมาจากคนมองว่าเราไม่มีภาพร่วมกันกับสามี เราเป็นคนไม่ค่อยเอารูปลูกสาวลงไอจีน้อยมากเลย เพราะเราค่อนข้างจะเก็บรูปครอบครัวเอาไว้ ส่วนใหญ่พี่ๆจะเห็นเราลงรูปงานหรือขายของให้แฟนๆหรือพี่ๆสื่อได้เห็น เพราะเราก็อยากเก็บรูปโนล่าเอาไว้ดูเอง เพราะหวง อย่างจริงๆแล้วคลิปน่ารักเขาเยอะมาก และถ้าคนมีลูกจะเข้าใจว่าเรารักและก็หวง อย่างรูปสามีที่เราไม่ค่อยเห็นรูปเพราะอะไรเราจะลงรูปงานมากกว่าสไตล์ ไอ จี แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เราก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่น ซึ่งเราก็จะลงไม่ให้เห็นการวิ่ง วิ่งยังไงกินอะไร ซึ่งคนอยากรู้มากกว่าเรากินอะไร แต่กลัวโดนดราม่า เพราะกินผิดวิธีวิ่งผิดวิธีก็กลัวจะโดนดราม่าอีก ก่อนหน้านี้ควรจะเห็นลงรูปที่เราเป็นคู่กันตลอด ตั้งแต่มีโนล่านี่แหละค่ะ พอมีลูกทุกอย่างออกจากบ้านสิบนาทีคือเปลี่ยนชีวิตเลยนะ ทุกอย่างมันต้องเป๊ะๆเราก็ไม่ได้อยู่สองคนแล้วเป็นสามคนแล้ว อย่างทริปญี่ปุ่นเป็นการยืนยันสถานะไหมว่ายังเหมือนเดิม เราไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นดราม่าไม่อยากให้เอามาเป็นประเด็นเพราะมันไม่มีอะไรจริงๆไม่อยากออกมาพูดว่าจะต้องถ่ายรูปเพื่ออะไรเพราะการทำงานวัฏจักรของข่าวมันจะมาอะไรยังไงเลยไม่คิดว่าจะต้องมาเป็นในชีวิตสงสัยไหมว่าดราม่านี้มาตกที่คู่เราจริงๆตกคู่ไหนก็ได้นะเพราะเราก็เห็นข่าวทุกวันจนเราอ่านแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ มันใช่เราไหมนะคือนอยไปหมดแล้วอะจนวันนั้นที่มีข่าวเราก็โทรหานานาถามว่าเพื่อนเพื่อนว่าใช่ฉันหรือเปล่า ฉันว่ามันใกล้ฉันมากเลยอ่ะเรียกว่าขาเตียงยังแข็งแรงยังแข็งแรงค่ะที่บอกว่าเหม็นหน้าสามีก็เหม็นจริงๆถ้าคนมีครอบครัวแล้วจะรู้ว่าคำนี้หมายความว่ายังไงไม่ได้หมายความว่าเกลียดหรืออะไรถ้าเป็นคุณแม่จะเข้าใจได้เป็นช่วงเวลาที่ฉันอยากอยู่คนเดียวในตอนนี้ซึ่งคำพูดหนึ่งคำมันก็เป็นประเด็นได้เราก็ไม่ได้แปลกใจอยากฝากอะไรถึงคนที่เป็นห่วงคู่เราก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆที่เป็นห่วงเพราะเราก็ยังทำหน้าที่แม่และหน้าที่ในวงการอยู่เราก็ยุ่งมากไม่ทันได้ติดตามข่าวแต่ก็ดีใจค่ะ